สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมอโอ
สวัสดีค่ะหมอแคท
วันนี้นะคะเรามาอยู่หน้าตึกอินทนินคลินิกการแพทย์แผนจีนนะคะอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการนวดทุยหนาหรือนวดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีนให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
แล้วนวดทุยหนาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ การนวดทุยหนาก็จะช่วยเรื่องกระตุ้นการหมุนเวียนของเลือดลมในร่างกายนะคะ หรือลมปราณชี่ในร่างกายนั่นเอง ช่วยบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็รักษาโรคได้บางโรคนะคะ ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ พวกนี้นะคะออฟฟิศซินโดรมแล้วมีโรคอะไรอีกนะคะ
อาจจะมีพวกปวดหลังหรือว่าเกี่ยวกับพวกเรื่องประจำเดือนนะคะ
อ๋อ
ก็สามารถช่วยบรรเทาอาการได้นะคะ
อ๋อค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องทุยหนาค่ะ ก็สามารถจะมาให้คำแนะนำเราว่าเอ้ยการนวดทุยหนามันเป็นยังไงบ้างเนาะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมีหมอรับเชิญใช่ไหมคะ ชื่อหมอแป๊ะใช่ไหม
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะตามเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยนะคะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นห้องทำหัตถการนะคะ เกี่ยวกับการทำฝังเข็มหรือนวดทุยหนานะคะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องตรวจนะคะ ถ้าคนไข้มาครั้งแรกหมอก็จะซักประวัติละเอียดนิดนึงนะคะ ตรวจวินิจฉัยก่อน แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องหัตถการฝังเข็มนะคะ เรามีทั้งหมดห้าเตียงค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะหมอแต๊
สวัสดี
สวัสดี
กค่ะ
ครับ
ค่ะหมอแต๊ก
ท่านนี้นะคะจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการนวดทุยหนานะคะ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ อยากจะให้หมอแต๊กนะคะ แนะนำตัวเองสักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับกับผมนายนพร นามวิจิตรครับ จบจากวิทยาลัยนครราชสีมาครับ ศิษย์เก่าวิทยาลัยนครราชสีมาครับ
อืมอ๋อ แล้วมีประสบการณ์ทำงานมากี่ปีแล้วคะ
สามปีครับผม
โอ้ประสบการณ์เยอะเหมือนกันเนาะอืม
ค่ะ เดี๋ยวจะให้หมอแต๊กมาสาธิตการนวดทุยหนาให้ผู้ชมฟังนะคะ คนไข้เคสนี้เราได้ขออนุญาต
เราได้ขออนุญาตแล้วนะคะทำการขออนุญาตก่อนนะคะ ที่จะมีการถ่ายทำนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้หมอแต๊กนะคะ
ค่ะ
สาธิตวิธีการนวดทุยหนาเกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ให้ดูหน่อยนะคะ
โอเคครับ ได้ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คนไข้ที่เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมนะครับ ควร รู้ไว้เนาะว่าเกิดจากอะไรบ้างเนี่ยฮะหนึ่งก็คือเกิดจากการทำงานหน้าคอมครับสองเกิดจากนั่งนานเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยก็เป็นออฟฟิศซินโดรมได้สำหรับคนไข้รายนี้เกิดจากคือคือ ตอนช่วงนี้ work from home ครับก็เลยจะมีอาการแบบปวดตึงคอบ่าไหล่เนาะออฟฟิศซินโดรมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ส่วนอาการที่จะเป็นก็คือจะเป็นตึงต้นคอตึงบ่านะครับ แล้วก็สะบัก แล้วก็ตรง หลังช่วงบนตรงนี้นะครับ จะมีอาการปวดตึงตลอดเวลา คนไข้จะรู้สึกอาการหนักๆมากๆเขาจะมีอาการมือชา หรือว่าเวียนหัวอาเจียนได้ครับ
อืมแล้วถ้านวดช่วงเอ่อออฟฟิศเอ่อออฟฟิศซินโดรมส่วนบนนะคะหมอแต๊กจะมีท่าไหนในการนวดมั้งคะ
ปกติใช้อยู่ประมาณสามท่าครับ ก็คือหนึ่งก็คือกุนฝ่าครับ กุนฝ่าก็คือใช้มือคลึงอย่างนี้นะครับ สองก็คือโจโลฝ่าคือใช้ศอกคลึงตัวครับ คลึงตัวคนไข้ตรงบ่าเนาะ แล้วก็สามก็คืออ้านโลฝ่า อ้านโลฝ่าคือยังไงก็คือใช้นิ้วกด กดแล้วก็หมุนหมุนนะครับ มันจะทำให้รู้สึกคนไข้สบายมากขึ้นครับผม
อ๋อแล้วนวดครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะใช้เวลานานประมาณเท่าไหร่คะ
อ่านวดครั้งหนึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม
อืม
แล้วก็ระยะเวลาในการนวดแต่ละท่าก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันออกไปครับ แล้วขึ้นอยู่กับความตึงมากตึงน้อยของมัดกล้ามเนื้อครับ
อ๋องั้นงั้นอยากให้หมอแต๊กสาธิตวิธีการนวดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ค่ะก็
อ่า อันนี้คือวิธีกุนฝ่านะครับ ก็คือใช้มือผึ่งอย่างนี้นะครับ
อืม
ไปตรงที่บ่าคนไข้นะครับ ตรงพวก scapula เนาะ scapularis ครับ
ท่านี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับการนวดคลายกล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านี้จะทำให้เลือดลมของคนไข้ไหลเวียนดีมากขึ้นครับ เพราะว่าเกิดจากส่วนมากคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมเกิดจากไม่ไม่ขยับมากมายเกินไป คือเขาจะนั่งอยู่กับท่าเดิมๆตลอดเวลาครับ เขาจะไม่ค่อยยืดตัวเท่าไหร่ แล้วจะเกิดจากการพวกกล้ามเนื้อเนี่ยพวกเลือดเนี่ยจะมาไหลเวียนไม่ดีมากขึ้น การถ่ายเลือดก็จะการถ่ายเลือดและแลกเปลี่ยนมันก็จะน้อยลงครับ เราก็ต้องคลึงให้เขาแบบรู้สึกว่ากล้ามเนื้ออุ่นให้เร็วที่สุด
โอ้
ค่ะ
ครับผม
แต่ละท่านี้จะทำประมาณกี่นาทีคะ
แต่ละท่านี้จะทำประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ
อ๋อค่ะ
ดูแล้วน่าสบายมากเลยนะคะ
อืม
ต่อไปท่าท่านี้คืออ้านโลฝาครับ จะใช้นิ้วโป้งเนาะ
ค่ะ
อ้านอย่างนี้ครับ กดก่อนแล้วก็คลึงอย่างนี้นะครับ ไปตรงที่แบบพวก พวกผมเรียกว่าจุดเจียนจิงอะเนาะ
จะเป็นจุดที่อยู่บริเวณบ่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
และอย่างนี้ก็คือเป็นนวดกดคลึงคลึงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เราก่อนการคลึงไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องดูว่าส่วนไหนเขาตึงบ้างครับ ไม่ใช่ว่าจะกดอย่างเดียวเนาะ ก็ต้องใช้แบบนิ้วเราคลำดูว่าส่วนไหนที่กล้ามเนื้อของคนไข้ตึงแล้วก็ค่อยๆกดไปครับ แต่ไม่ไม่ไม่เน้นกดแรง
แล้วท่าต่อไปล่ะคะ
ท่าต่อไปนะครับก็คือโจโลฟาครับ จะใช้ศอกศอกตรงนี้นะครับ ในการคลึงเนาะเขี่ยไปได้นะครับ แต่ท่านี้จะรู้สึกคนไข้จะรู้สึกว่ามันหนักๆหน่อย เพราะเราโดนกดไว้ไงความแรงของท่าก็จะแรงมากขึ้นนะ
อันนี้จะไปถึงชั้นกล้ามเนื้อที่ลึกขึ้นหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติในการรักษาคนไข้หนึ่งเคสหมอจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
หนึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อหนึ่งชั่วโมง
และถ้าอาการหนักมากล่ะคะ
ก็ บวกลบได้ครับส่วนมากก็จะเลทนิดนึงครับเพราะว่าคนไข้เราก็อยากให้คนไข้หายเร็วเนาะ
อืม
ก็เลยแบบต้องดูเวลาอีกทีครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเรานวดนานเกินไปเนี่ยมันจะทำให้คนไข้มีการระบมหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบไหมคะ
ถ้านานเกินไปมากๆมีแน่นอนครับอาการระบมเราก็จะเฉลี่ยดูว่าคนไข้รับไหวไหมครับเปลี่ยนฝั่งแหละ เปลี่ยนสไตล์ในการนวดก็จะสมมุติว่าใช้โจโลฟาตรงเนี้ยพอกล้ามเนื้อนิ่มแล้วเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นกุนฝ่ายอีกรอบครับ
อืม
อ๋อ
จะลดอาการอักเสบกล้ามเนื้อเนาะ มันนะครับ
ก็จะเป็นนวดบริเวณช่วงบนทั้งหมดก็ทำให้คลายกล้ามเนื้อส่วนบนทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะก็ใครอยากจะมานวดทุยหนากับหมอแต๊กนะคะก็จะจองคิวกันมาได้ทาง inbox ใช่ไหมคะหรือ ไลน์ ไอ ดี ที่เราโชว์ไว้ด้านล่างหรือจะโทรเข้ามาก็ได้ใช่ไหมคะหมอแต๊กจะมาประจำที่อินทนินคลินิกวันเวลาไหนบ้างนะคะหมอแคท
จะเป็นประจำวันพฤหัสนะคะ และวันศุกร์นะคะ ช่วงเช้านะคะ แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ สามารถโทรจองนัดล่วงหน้าได้นะคะ เพราะว่า นวดครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ค่ะแล้วก็นอกจากนวดรักษาอาการครั้งละหนึ่งชั่วโมงเรายังมีนวดเวลาสั้นๆใช่ไหมคะสำหรับคนไม่มีเวลานวดบรรเทาอาการปวดศีรษะแล้วก็นอนไม่หลับค่ะ
ค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จะ ยี่สิบนาทีค่ะอันนั้นจะนวดเฉพาะส่วนช่วงศีรษะนะคะก็อินทนินคลินิกก็จะเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะถ้าเกิดสนใจก็นัด inbox ทาง inbox ใช่ไหมคะหรือโทรเข้ามานัดล่วงหน้าได้ค่ะเพราะว่า ทีมงานของเราก็จะมีหมอหลายท่านนะคะสามารถนัดจองคิวล่วงหน้าได้ค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ